ฉันยินดีต้อนรับทุกคน ขอบคุณมากสำหรับการดูเรา ท่านผู้ชมที่รักเราขอให้คุณยกนิ้วให้ล่วงหน้า ความชอบของคุณมีความจำเป็นมากสำหรับการพัฒนาช่อง GURU.Markets ตอนนี้เรามาดูผลการดำเนินงานของบริษัทในปัจจุบันกัน Invesco Ltd IVZ Ticker IVZ การตรวจสอบนี้อิงตามข้อมูลปัจจุบันณวันที่ 24 มิถุนายน 2024 ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Invesco Ltd IVZ อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Investor มีบริษัท 84 แห่งเข้าร่วมในการเปรียบเทียบซึ่งเป็นตัวแทนมาก เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัท ถ้าคุณต้องการคุณสามารถหยุดได้ เราขอเชิญชวนให้คุณดูตัวบ่งชี้แต่ละข้อของบริษัทที่กำลังศึกษาอย่างละเอียดมากขึ้น การเข้าถึงฐานข้อมูลพร้อมการจัดหมวดหมู่ทิกเกอร์นั้นฟรีและเปิดกว้าง ขอบคุณมากสำหรับการโพสต์ซ้ำรวมถึงการสนับสนุนอื่นๆ ทั้งหมดนี้ช่วยได้มาก มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Invesco Ltd มีมูลค่า 6.79 พันล้านดอลลาร์ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 617 พันล้านดอลลาร์ Invesco Ltd IVZ คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 1.1 และเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 10.52 พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 184 พันล้านดอลลาร์ Invesco Ltd คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 5.723 เมื่อทำการเปรียบเทียบส่วนแบ่งการตลาดและความสมดุลของมูลค่าแล้ว เราจะเห็นดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Invesco Ltd ในหมวดย่อยเมื่อประเมินมูลค่าการแลกเปลี่ยนคือร้อยละ 1.1 มูลค่าตามบัญชีเท่ากับร้อยละ 5.723 นี่คือส่วนแบ่งมูลค่าตลาดที่เพิ่มขึ้น 420% การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทและความสมดุลของมูลค่าหลักทรัพย์ในหมวดหมู่ย่อย D 1 คะแนน หนี้สินทางการเงินขององค์กรที่ได้รับการวิเคราะห์มีมูลค่า 6.206 พันล้านดอลลาร์ หนี้สินทางการเงินต่อมูลค่าตามบัญชีคิดเป็น59%ของส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัท ส่งผลให้ภาระหนี้ของบริษัททนได้ 0 คะแนน ยอดคงเหลือของมูลค่าตลาดของบริษัทต่อกำไรสอดคล้องกับ 0 ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ 29.4 ซึ่งแย่กว่าในหมวดหมู่ย่อยมาก การประเมินราคาตลาดต่ออัตราส่วนกำไรโดยเปรียบเทียบกับหมวดย่อย แย่มาก -2 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่-337 ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ล่วงหน้าสำหรับ 12 เดือนข้างหน้า ซึ่งเป็นผลลบต่อราคาของบริษัทอย่างมาก การประเมินตัวบ่งชี้กำไรที่คาดการไว้ในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย ดี 1 คะแนน ยอดคงเหลือของมูลค่าบริษัทต่อรายได้คือ 1.2 ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยคือ 4.7 ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยถึง 74% การประเมินราคาหุ้นของบริษัทต่อตัวชี้วัดรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ดี 1 คะแนน รายรับในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 5,780 ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ที่คาดการไว้ในช่วง 12 เดือนข้างหน้า และนี่ถือว่าแย่มากสำหรับราคาของบริษัท การประเมินตัวบ่งชี้รายได้ที่คาดการไว้ในอนาคตเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย ไม่ดี -1 คะแนน หากคุณสนใจการวิเคราะห์ดังกล่าว ในกรณีนี้เราขอให้คุณติดตามช่องและกดกระดิ่ง อัตรากำไรขั้นต้นคือ -5.8% โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยที่ 16.1% ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ 22% การประเมินความเหลื่อมล้ำเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ยอมรับได้ -0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือ11.252% นี่คือส่วนแบ่งมูลค่าตลาดที่เพิ่มขึ้น 923% และสะท้อนถึงความไม่สมดุลของมูลค่าหุ้นขององค์กร Invesco Ltd IVZ อาจจะเป็นการดูถูกดูแคลน จำนวนเงินทุนต่อพนักงานบริษัทคือ 800,000 ดอลลาร์ และในหมวดหมู่ย่อยมี 8,177,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 90.2 การประมาณจำนวนเงินทุนต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน จำนวนกำไรสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ 0,000 ดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อย 278.4 พันดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 100% กำไรโดยประมาณต่อพนักงานแต่ละคนเปรียบเทียบกับผลการดำเนินงานประเภทย่อย ทนได้ -0.5 คะแนน รายได้ของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ 680,000 ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย 1,726,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 154% การประมาณส่วนแบ่งรายได้ต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย ทนได้ -0.5 คะแนน หุ้นสั้นสอดคล้องกับร้อยละ 1.8 โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ร้อยละ 2.2 นี่เป็นตัวบ่งชี้ถึงการบีบสั้นที่เป็นไปได้ ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI 14 แสดงระดับร้อยละ 48 ให้กับบริษัท Invesco Ltd IVZ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับ RC 14 อยู่ที่ประมาณ 48% ในทางเทคนิคแล้วหลักทรัพย์ประเภทย่อยจะมีการเสนอราคาในลักษณะเดียวกับหุ้นบริษัท Invesco Ltd เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นของบริษัท Invesco Ltd IVZ และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราเห็นว่าช่วง 12 เดือนกว่าหุ้นของบริษัท Invesco Ltd IVZ มีการเปลี่ยนแปลงลบร้อยละ 8.6 เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อยร้อยละ 10.6 สิ่งนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรอย่างแน่นอน แต่จำเป็นต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ ก่อนจะประกาศคะแนนรวมผมขอความกรุณาด้วย ปล่อยให้คะแนนของคุณ Invesco Ltd IVZ ในความคิดเห็นต่อรีวิวนี้ เราอ่านทุกคอมเมนต์และพยายามตอบแทบทุกคอมเมนต์ คำตอบของคุณในความคิดเห็นมีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาช่อง GURU Markets ผลลัพธ์โดยรวม -1 จาก 10 คะแนนค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ 2.4 คะแนน หากมองให้กว้างๆในตลาดสหรัฐโดยรวม เราสังเกตได้ว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดหุ้นโดยรวมคือ 0.4 คะแนน เทียบกับคะแนน-1 คะแนนสำหรับ Invesco Ltd มาดูตารางคำสั่งซื้อที่คุณสามารถใช้ได้ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดโดยระบบข้อมูลการกำหนดราคา GURU Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ อันเป็นผลมาจากการประเมิน Invesco Ltd IVZ ข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ อย่าเปิดออเดอร์เพราะว่า Invesco Ltd IVZ บริษัทประเภทย่อยที่มีมูลค่าสูงเกินไป ขอขอบคุณผู้ชมที่ชมวิดีโอนี้และใช้บริการระบบข้อมูลจาก GURU Markets พวกคุณทุกคนเป็นผู้ชมที่เจ๋งที่สุดในโลกจริงๆ